ผลพวงจากร่องมรสุมที่พาดผ่านและฝนที่ตกสะสมติดต่อกันหลายวันทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยปริมาณและสภาพน้ำวันอังคารที่ 27 กันยายน 2565 ล่าสุดอยู่ที่ 2,023.11 ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุสูงสุด 2,431.30 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 83.21% ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อน 107.27 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำ 25.03 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนช่วงนี้ให้ระวังพายุไต้ฝุ่นโนรู ซึ่งจะเคลื่อนผ่านตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์และขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 28 กันยายนนี้ ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักกับมีลมแรงในหลายพื้นที่ช่วงระหว่างวันที่ 28 ถึง 1 ตุลาคมนี้ ขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มติดกับลำน้ำระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดกับลำน้ำโขง เช่นจังหวัดมุกดาหาร นครพนม และหนองคาย ให้เตรียมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นโนรูที่จะเคลื่อนตัวเข้ามา โดยการเคลื่อนตัวของพายุโนรูจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และเป็นพายุดีเปรสชันแต่ก็จะยังคงมีผลกระทบและความแรงของพายุ นี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์และสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ